กลุ่มอาการความผิดปกตินะคะในน้องหมาพันธุ์หน้าสั้นเนี่ยถึงกับ เรียกเป็นกลุ่มอาการเรียกเป็นชื่อโรคเลยว่า Brachycephalic Disease นะคะหรือว่า หนังสือบางเล่มเนี่ยอาจจะมีการระบุละเอียดลงไปนะคะว่าเป็น Brachycephalic Respiratory Disease Brachycephalic Airway Obstruction ซึ่งมันจะ เฉพาะหรือว่าสโคปไปในส่วนของทางเดินหายใจเป็นหลักเลยค่ะ โดยอาการในกลุ่มนี้นะคะอย่างแรกเลยที่เราจะพบได้เยอะที่สุดนะคะก็คือเรื่องของ stenosis nare หรือรูจมูกตีบแคบนั่นเองนะคะต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าตัวของขนาดของ ชิ้นอวัยวะใน บนใบหน้าแล้วก็ในร่างกายของน้องหมาพันธุ์หน้าสั้นแม้แต่ พื้นที่ผิวของผิวหนังเนี่ยของน้องหมาหน้าสั้นเนี่ยตามจริงแล้ว มันมีขนาดใกล้เคียงกับของน้องหมาพันธุ์หน้ายาวปกติเลย แต่พอหัวกะโหลกหรือโครงสร้างของกระดูกของเขาเนี่ยมันหดสั้นลงนะคะมันก็เลยทำให้อวัยวะพวกนี้มันเหมือนจะมารวมกันนะคะก็เลยทำให้น้องหมาหน้าสั้นนะคะที่มีขนาดของจมูกปกติเนี่ย แต่พอมันถูกดันแล้วก็แบนไปตามกะโหลกก็เลยทำให้รูจมูกมันมาชนกันแล้วก็ตีบแคบนะคะแม้แต่ผิวหนังที่ปกคลุมร่างกายเนี่ยคือถ้าเกิดน้องหมาหน้ายาวปานกลางหรือหน้ายาวมากมันก็จะตึงไปตามปกติพอน้องหมาหน้าสั้นมันก็เลยหดลงทำให้ตัวของผิวหนังเนี่ยมัน มีการย่นนะคะไปตามตัวของน้องหมาหน้าสั้น โดยรูจมูกตีบแคบเนี่ยเป็นประการด่านแรกเลยนะคะที่ทำให้น้องหมาหน้าสั้นหายใจยากนะคะต้องหายใจกระชั้นกระชั้นถี่ๆแล้วก็จะทำให้อากาศที่เข้าไปผ่านตัวของแผ่นกรองที่จะมีการปรับทั้งอุณหภูมิความชื้นเพื่อที่จะเข้าไปสู่ทางเดินหายใจที่ลึกขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มีการ เปลี่ยนแปลงอุณหภูมิหรือความชื้นที่ดีพอนะคะก็จะทำให้น้องหมาหน้าสั้นเนี่ยต้องหายใจลึกๆหายใจบ่อยๆใช้แรงในการหายใจมากนะคะ ส่วนที่2นะคะที่เป็นความผิดปกติที่เราเจอมากๆในน้องหมาหน้าสั้นเนี่ยก็คือ elongate soft palate หรือว่าเพดานอ่อนที่ยาวไปปิดฝาปิดกล่องเสียงนั่นเองนะคะโดยเพดานอ่อนเนี่ยขนาดจริงๆแล้วมันก็ต้องเท่ากับในน้องหมาพันธุ์หน้าปานกลางปกติ แต่ด้วยความที่มันโดนหดสั้นลงไปตามกะโหลกมันก็เลยดันยาวไปปิด ไอ้เจ้าฝาปิดกล่องเสียงและทำให้น้องหมาหน้าสั้นมีลักษณะเฉพาะก็คือกรน ตลอดเวลาแม้ว่าจะไม่ได้นอนหลับก็ตามนะคะหายใจธรรมดาก็กรนก็เพราะไอ้เจ้าตัวนี้แหละค่ะ ส่วนที่3ที่เราจะเจอได้บ้างนะคะเรียกว่า Hypoplastic trachea หรือว่าตัวของขนาดหลอดลมเนี่ยมันเล็กกว่าปกตินะคะ อันนี้อาจจะเจอได้เยอะในสายพันธุ์ของ English Bulldog นะคะ แล้วก็ตัวของความผิดปกติอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นความผิดปกติที่เกี่ยวข้องกับกล่องเสียง แล้วก็พวกหลอดลมนะคะ ที่อาจจะมีการตีบ หรือตัวของถุงในหลอดลม มีการพลิกกลับเหล่านี้เนี่ยมันเป็นภาวะที่ตามมาจากการที่น้องหมาหน้าสั้นที่มีโครงสร้างรูจมูกตีบเพดานอ่อนยาว หลอดลมเล็ก ต้องใช้แรงในการหายใจมาก ก็เลยไปทำให้หลอดลมมันตีบ แล้วก็ไปทำให้ตัวของถุงที่มันอยู่ในกล่องเสียงเนี่ยมันมีการพลิก ซึ่งก็จะยิ่งขัดขวางนะคะทำให้อากาศมันเข้าถึงปอดได้ยากขึ้นค่ะ นอกจากความผิดปกติที่เจอในทางเดินหายใจนะคะ ก็ยังมีความผิดปกติอื่นๆของน้องหมาหน้าสั้นอีก ได้แก่ปัญหาของเรื่องโรคตานะคะ เนื่องจากน้องหมาหน้าสั้นจะเบ้าตาตื้นนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้หลับตาเนี่ยไม่ค่อยสนิทนะคะ แล้วก็จะเจอปัญหาตาแห้งได้ง่ายนะคะ โดยที่น้องหมาหน้าสั้นหลายๆตัวเนี่ย เจ้าของอาจจะสังเกตเห็นว่า ผิวของกระจกตาบางส่วนโดยเฉพาะตรงส่วนกลางของตาเนี่ยจะดำกว่าปกติ อันเนี้ยมันก็เกิดจากการที่มีการตาแห้งตาอักเสบ แล้วก็มีการสะสมของเม็ดสี ก็เลยทำให้ตาส่วนนั้นไม่ค่อยใสนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ ตัวรอยย่นที่มันเกิดขึ้นตรงบริเวณใบหน้าถ้ามันใกล้ตามากๆ บางทีมันเสียดสี มันก็อาจจะทำให้กระจกตาเป็นแผล เราอาจจะต้องมีการผ่าตัดเพื่อที่จะ ดึงส่วนของผิวหนังเนี่ยให้มันตึงขึ้น หรือว่าตัดแต่งผิวหนังบางส่วนด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังเจอปัญหาคลอดยากด้วยนะคะ เนื่องจากเชิงกรานของแม่เนี่ย ก็เป็นเชิงกรานที่ไซส์ใกล้เคียงกับน้องหมาปกติ แต่หัวกะโหลกของลูกเนี่ยแหละที่ใหญ่กว่าปกตินะคะ ก็ทำให้น้องหมาหน้าสั้นเรียกว่า 80-90% ที่จะต้องผ่าคลอดนะคะ รวมไปถึงปัญหาอีกอันนึงที่พบได้นะคะ ก็คือน้องหมาหน้าสั้นที่หายใจยากหายใจลำบากเนี่ยไม่เว้นแม้กระทั่งตอนกิน ก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องกินเร็วนะคะ แล้วก็ บางทีเนี่ยการที่เขามีแรงในการหายใจเข้าไปลึกๆเนี่ยมันไปทำให้หูรูดของหลอดอาหารเนี่ยมันไม่ดี ก็เลยทำให้น้องหมาหน้าสั้นเกิดอาการขย้อนหรือว่าคล้ายๆที่ในคนเป็นกรดไหลย้อนได้ง่ายนะคะ และอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะเจอได้นะคะ ก็คือภาวะของ ตัวหมอนรองกระดูกผิดปกตินะคะ น้องหมาหน้าสั้นอาจจะมี ตัวกระดูกสันหลังที่มีการงอกนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกนะคะ อาจจะพบว่ามีกระดูกสันหลังบางส่วนที่งอกเป็นรูปลิ่ม แล้วก็ทำให้มีปัญหาของหมอนรองกระดูกผิดปกติ และเจอปัญหาขาหลังอ่อนแรงหรืออัมพาตที่ขาหลังได้ค่ะ